สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดประโยชน์ดีๆของไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวมีโปรตีนที่ย่อยง่ายค่ะ เป็นโปรตีนคุณภาพดีนะคะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ สายรักสุขภาพ ผู้รักสุขภาพค่ะ ไข่ขาวมีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการนะคะ กรดอะมิโนนะคะ ช่วยให้ร่างกายมีพลังงานค่ะ ไข่ขาวนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ ช่วยซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่อในร่างกายนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เพิ่งผ่าตัดนะคะ ทำให้แผลประสานกันเร็วค่ะ ไข่ขาวนะคะ ช่วยบำรุงระบบประสาทค่ะ ไข่ขาวมีวิตามินบีจำนวนมากนะคะ มีแร่ธาตุและสารอาหารมากมายค่ะ ช่วยกระตุ้นความจำได้ดีนะคะ ไข่ขาวนะคะ จำเป็นต่อผู้ป่วยโรคไตนะคะ ให้โปรตีนสำหรับผู้ป่วยโรคไตค่ะ การกินไข่ขาวนะคะ สามารถปรุงอาหารได้หลายเมนูค่ะ เช่น ไข่ตุ๋นนะคะ ไข่ต้มค่ะ ไข่น้ำนะคะ การกินไข่ขาวนะคะ ควรกินไปพร้อมๆกับอาหารประเภทอื่นให้ครบ 5 หมู่ค่ะ เพื่อให้ได้ร่างกายที่แข็งแรง และมีภูมิต้านทานนะคะ จำนวนการกินไข่ขาวต่อวันนะคะ ควรศึกษารายละเอียดข้อมูลก่อนรับประทานนะคะ รู้ถึงประโยชน์ดีๆของไข่ขาวแล้วนะคะ รีบทานไข่ขาวกันนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ